สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคุณครูวราพร Panphet อีกครั้ง ในรายวิชาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องของ Articles กันนะคะ พร้อมกันยังคะเด็กๆ พร้อมแล้วไปพบกันเลยค่ะ สำหรับ Articles นะคะ คือคำที่ใช้นำหน้าคำนาม ได้แก่ a an และ the สำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เราจะมาเริ่มเรียนการใช้ a และ an ก่อนนะคะ ก่อนอื่นคุณครูขอทบทวนตัวอักษรในภาษาอังกฤษก่อน ตัวอักษรในภาษาอังกฤษมีทั้งหมด ยี่สิบหก ตัว แบ่งเป็นสระ ห้า ตัว และพยัญชนะอีก ยี่สิบเอ็ด ตัว สระทั้ง ห้า ตัวนั้นได้แก่ A E I O และ U ส่วนพยัญชนะอีก ยี่สิบเอ็ด ตัวได้แก่ B C D F G H J K L M N P Q R S T V W X Y และ Z หรือ Z นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาดูว่าถ้าเป็นคำนามนะคะที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะ ซึ่งมีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ตัวที่ได้เรียนไปแล้วนั้น เราจะใช้ a เพื่อนำหน้าคำนาม เพื่อบ่งบอกว่าสิ่งนั้นมีอันเดียว คนเดียว ตัวเดียว แห่งเดียวนะคะ ยกตัวอย่างเช่น a hat หมวกหนึ่งใบ a pen ปากกาหนึ่งด้าม a bag กระเป๋าหนึ่งใบ a girl เด็กผู้หญิงหนึ่งคน ส่วนการใช้ an ก็จะมานำหน้าคำนามที่ขึ้นต้นด้วยสระทั้งห้าตัวนั้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่น an egg ไข่หนึ่งใบ an airport สนามบินหนึ่งแห่ง an umbrella ร่มหนึ่งคัน an apple แอปเปิลหนึ่งผล เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เรียนรู้การใช้ a และ an ไปแล้ว เราลองมาทำแบบฝึกหัดกันบ้างนะคะ แบบฝึกหัดนี้ให้เด็กๆเลือกคำนามที่กำหนดให้ใส่ลงในช่องว่างให้ถูกต้องค่ะ คำที่กำหนดให้ได้แก่ orange boy airport umbrella girl park bag และ elephant นำมาใส่ในช่อง a หรือ an นะคะ ต่อไปเรามาดูเฉลยกันค่ะ ว่าเด็กๆทำกันถูกไหมเอ่ย คำที่ใช้ a นำหน้าได้แก่ girl boy park bag และคำที่ใช้ an นำหน้าได้แก่ orange airport umbrella elephant เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ทำถูกกันหมดไหมเอ่ย สำหรับวันนี้เราก็ได้เรียนรู้การใช้ a และ an นำหน้าคำนามที่เป็นเอกพจน์แล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ